สองพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่มสัญจรพี่น้องเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนไม่ซื้อไม่เสียเงิน ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ครับ ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์หกครับตามตัวมี ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าหก
ถ้าในฝันที่ที่ผมเห็นนะผมน่าจะ เลขท้ายมันน่าจะศูนย์เก้าเจ็ดนะ
มาแล้วค่ะ อ่าว่าจะไม่มาก็ต้องมาแล้วเนาะคุณแม่ กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะคะกราบสวัสดี ทุกท่านเลยนะคะต้องบอกก่อนว่า อ่ามาแล้วคือ ด่วนเลยนะแม่นะ อ่ะหวัดดีค่ะแม่หวัดดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ใครที่ เข้ามาในไลน์นี้แล้วนะคะเจ๊ฟองเบียร์ขอนะคะอ่า ความเมตตากรุณานะคะ โดยการฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใส่ต้องบอกก่อนว่าด่วนเลยแล้วก็วันนี้ถ้าไม่มา จริงๆนะแม่ ไม่ได้พูดเล่นนะตอนนี้ฝนตกด้วยนะโอ้ฟ้าแวบๆเลยแหละ อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ถ้า มันยังไม่เข้าที่แล้วก็ เจอกัน อ่า ดู อ่าลาลาบวชเลยแม่จริง เพราะว่า คือต้องบอกว่าตามเลขเดียวมาสาม อ่าถ้าถ้าถ้าวันนี้ด้วยก็คือสามงวดนะคะ คิดว่า ถ้าไม่มาแล้วก็คือลาบวชเนาะเออเอาสิ อ่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคุณแม่อ่ะใครมาเรียบร้อยแล้วเจ๊ฟองเบียร์ขอ สติกเกอร์คนละหนึ่งตัวหน่อยฝากคอมเมนต์สติกเกอร์ส่งสติกเกอร์คนละหนึ่งตัวนะคะเออ นะคะอ่าฝากคอมเมนต์หน่อยช่วยดัน ไลน์นี้นี้สักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้วันจันทร์ต้องบอกว่าวันนี้วันจันทร์เป็น จันทร์ที่กำลังวันตัวเลขเนี่ยออกเลขค่อนข้างสูง นะคะสูงแค่ไหนคือ ถ้าให้ยึดตามแบบหุ้นหุ้นแบบจริงๆเลยนะ อ่า เสียงชัดไหมเนี่ย แม่ สวัสดีค่ะ แม่เงียบเลยล่ะตายแล้วเน็ตฉันเป็นไรเนี่ย ค่ะคนดูต้องเป็นพระรานแล้วคนไปไหนกันหมด มันน่าจริงๆรัฐบาลให้แล้วนะคุณแม่ก็เช่นเดิมเราก็หน้าด้านเหมือนเดิมนะคะก็ตามเก้ารัฐบาลชอบเก้าค่ะ เออวันนี้ลงรัฐบาลไปในกลุ่มก็เก้า อ่าตามเก้าตามเก้า อ่ะเร็วๆค่ะคุณแม่ ทำอะไรกันอยู่เนี้ยพิมพ์พร้อมเลยเดี๋ยวแคปทีเดียวตึ้ม จบ อืมไม่ต้องรีไม่ต้องแบบ เนาะ บึ้มจบนะคะ เออ ลีลาบ้างเป็นพิธีค่ะ นะคะ กดเลขเก้าค่ะ สวย มาก มันสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเลขเก้าเนี่ยมันเป็นเลขอะไรที่แบบว่า ดูสิคุณแม่ขนาดนอยวียังเก้าสามตัวให้อ่ะ ใครแคปแล้วกดเลขเก้าเลยค่ะ แฮชแท็กเลขเก้าดันไป เออขยม มันเลยเลขเก้าเต็มที่ฝากคอมเมนต์ด้วย เออมันจะได้แบบว่านู่นแหละขึ้นฟีดขึ้นฟ้าขึ้นไป อ่ะคุณแม่ขอทุกคนโชคดีผิดถูกยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะขอให้เลขเก้าเป็นเลขมงคลนะคะอ่าเก้าข้ามผ่านนะคะอ่าอุปสรรคในการเสี่ยงโชค ให้ได้ในวันนี้ นะคะอ่า ขอให้เลขเก้าเป็นเลข นำเงินนะคะเออขอให้ เนาะเก้าให้ถึงกระเป๋าเจ้านะคะเออกระเป๋าตังเจ้าเออล้วงเอามาเอาคืนมาเอาตังคืนมาเออ อ่ะเลิศอ่ะโอเคขอทุกคนโชคดีนะแม่ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าเราด่ากันเลยนะคะรุ่นนี้แล้วนะคะเออรุ่นนี้กันแล้วเนาะไม่ต้องว่านะคะผิดถูกเราไม่ว่ากันเนาะเออเราด่ากันเลยเพราะว่ารุ่นนี้แล้วเรา เออรุนแรงกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าขนาดรุนแรงเรายังไม่รู้สึกอะไรกันเลยเนาะแม่เนาะเออต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้ ชิวๆกันแล้วนะครับประสบการณ์กันแต่ละคนคือ เออเลิศเรออ่ะเลิศอ่ะขอให้ทุกคนโชคดี